เรื่องราวของปีศาจจิ้งจอกน้อยที่ต้องผ่านบททดสอบเพื่อก้าวขึ้นเป็นเซียน เขาจะได้กลายเป็นจิ้งจอกเก้าหางได้หรือไม่ มาติดตามได้ใน The Soul Snatcher บัณฑิตหน้าใสกับนายจิ้งจอกในปี สองพันยี่สิบ ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ณ กลางป่าแห่งหนึ่งจิ้งจอกตัวหนึ่งกำลังเล่นอย่างเพลิดเพลิน จนเกือบร่วงตกลงหน้าผา มีเด็กน้อยคนหนึ่งเดินผ่านมา ได้ยินเสียงร้องของจิ้งจอก จึงช่วยอุ้มมันขึ้นมา ทว่าเด็กน้อยกลับลื่นตกลงไปแทน จิ้งจอกพยายามจะช่วยเด็ก แต่กรงเล็บที่แหลมคมของมัน กลับทำให้เด็กน้อยร่วงตกหน้าผาไป จิ้งจอกรีบวิ่งลงเขาไปช่วย แต่กลับพบร่างที่นอนแน่นิ่งไม่ไหวติงของเด็กน้อย ทำให้มันร้องไห้เสียใจ และน้ำตาก็ได้หยดลงบนแผลที่หลังมือของเด็กน้อยห้าร้อยปีต่อมากลางดึกคืนหนึ่ง เหล่านักเรียนปีศาจจิ้งจอกได้มารวมตัวกัน เพื่อคัดเลือกเหยื่อที่จะทำให้พวกเขากลายเป็นเซียนจิ้งจอก ไปสือซานพระเอกของเรื่องก็อยากเข้าร่วมด้วย แต่เขาไม่มีบัตรผ่าน เพราะทุกคนคิดว่าเขามีคุณสมบัติไม่ถึงจึงไม่สามารถเข้าร่วมได้ ในโถงถ้ำผู้เฒ่าจิ้งจอกเก้าหางได้กล่าวว่า วิญญาณบรรพบุรุษอาบแสงสุริยันจันทราทำให้เกิดเป็นเม็ดพลังขึ้นมา ซึ่งสามารถเปลี่ยนจิ้งจอกให้เป็นเซียน เม็ดพลังนี้ถูกปลูกถ่ายในร่างมนุษย์ อาศัยวิญญาณมนุษย์เลี้ยงดู จิ้งจอกสามารถเอาเม็ดพลังจากมนุษย์ได้โดยการหลอกลวงมนุษย์ แต่มนุษย์ที่สูญเสียเม็ดพลังก็จะเสียชีวิตลง จิ้งจอกสาวคนหนึ่งนามว่าอาจือมีความโดดเด่นที่สุด จนกลายร่างเป็นเซียนจิ้งจอกห้าหางได้ ทุกคนจะเริ่มจากการตามหาเม็ดพลังสีดำ แต่ในวันที่ สิบห้า เดือนหน้า จิ้งจอกทุกตนจะมีโอกาสพบเม็ดพลังสีขาว ซึ่งจะปรากฏขึ้นทุกๆ หนึ่งพัน ปี ถ้าทำให้เหยื่อยอมมอบเม็ดพลังได้ ก็จะทำให้สำเร็จเป็นเซียนจิ้งจอกเก้าหาง เจ้าแห่งจิ้งจอกได้ทันที จากนั้นก็ให้นักเรียนจิ้งจอกทุกคนขึ้นมาบนแท่นพิธีเพื่อทำการเลือกเหยื่อ นักเรียนจิ้งจอกได้เอามือวางเหนือแท่นพิธี แต่ชื่อของเหยื่อก็ยังไม่ยอมปรากฏออกมา ผู้เฒ่าจึงว่าจำนวนคนเข้าร่วม quest ยังไม่ครบ ไปสื่อสารที่แอบอยู่ไกลๆ จึงขอเข้าร่วมด้วย เมื่อไปสื่อสารขึ้นมาบนแท่นพิธีแล้ว ก็ได้เอามือวางพร้อมกับนักเรียนคนอื่นๆ แท่นพิธีก็เรืองแสง แล้วปรากฏชื่อของเหยื่อบนฝ่ามือของทุกคน ยกเว้นของไปสื่อสารที่มีชื่อเพียงแค่ส่วนเดียวเป็นรูปใบหู หลังจากนั้นผู้เฒ่าก็ได้มาคุยกับไปสื่อสารเป็นการส่วนตัวว่า โอกาสในการล้มเหลวนั้นสูงมาก เพราะได้ชื่อมาไม่ครบ ถ้าพลาดครั้งนี้ก็ต้องรออีกห้าร้อยปี และผู้เฒ่าเก็บเขามาเลี้ยงจากข้างทาง ไปสื่อสารน่ะไม่มีสายเลือดเซียนเลย ถ้าเขาหมดพลังก็จะต้องคืนร่างเดิม จากนั้นก็มอบมีวิเศษให้เพื่อช่วยให้เขาทำภารกิจให้สำเร็จ ไปสื่อสารดีใจกระโดดกอดผู้เฒ่า ขอบคุณแล้วก็รีบวิ่งออกไป โดยก่อนไปก็ได้หันมาบอกผู้เฒ่าว่าเขาขอยืมผลึกวิเศษอิงอูเสียไปใช้ก่อน หรือพูดง่ายๆก็คือขโมยนั่นแหละ เมื่อไปสื่อสารไปแล้ว ผู้เฒ่าก็ได้เรียกปีศาจคังคกให้ไปคอยช่วยเหลือดูแลสื่อสารที่โลกมนุษย์ เมื่อสื่อสารมาถึงโลกมนุษย์ ขณะนั้นบัณฑิตหนุ่มนามว่าหวังจื่อจินกำลังตามหาชายในรูปวาดผู้มีนามว่าเต้าหยัน และได้เดินมาถามไปสื่อสาร ในตอนนั้นผลึกอิงอูเสียจึงแจ้งให้เขาทราบว่าเจอเหยื่อแล้วเป็นคนหูยาวๆ ไปสื่อสารจึงออกมาตามหา ระหว่างทางก็ได้เจอกับหมอผีกำลังทำพิธีช่วยเด็กคนหนึ่งเขาได้จับปีศาจขังไว้ในภาพเอามีดกรีดรูปวาดจากนั้นเลือดก็ได้ไหลออกมาจากรูปนั้นแล้วหมอผีก็เอาเลือดที่ไหลออกมานั้นให้เด็กดื่มจากนั้นอาการของเด็กน้อยก็ดีขึ้นไปซือซานนั้นกลัวหมอผีจึงหนีออกมาและชนเข้ากับบัณฑิตหนุ่มพอดีไปซือซานตกใจและบังเอิญไปเตะไล่ลาของหวังจือจิ้นจนมันวิ่งหนีไปแต่ทว่าเจ้าลากลับวิ่งกลับมาหาไปซือซานและก็ชนเขาจนเขาตัวลอยขึ้นไปขี่บนหลังลาแล้ววิ่งวุ่นไปทั่วหมู่บ้านระหว่างที่หวังจือจิ้นกำลังวิ่งตามลานั้นนักพรตคนหนึ่งก็ได้เสกยันสีทองไว้ที่หลังของเขาหลังจากที่ลาวิ่งไปได้สักพักมันก็ได้สลัดไปซือซานหล่นตัวมาจากหลังหวังจือจิ้นวิ่งมาถามไปซือซานว่าลาของเขาหายไปไหนแล้วลาตัวนี้สำคัญกับเขามากนะเพราะเป็นลาของพี่ของเขาที่ชื่อว่าเต้าหยันไปซือซานนึกถึงชื่อของเหยื่อว่าเป็นรูปใบหูน่าจะเป็นการบอกใบ้ถึงหูลาจึงได้ถามเอียงอูเสียอีกครั้งเมื่อยืนยันแล้วว่าบัณฑิตนั้นก็คือเหยื่อของเขาซือซานจึงได้ชวนบัณฑิตเข้าไปพักในบ้านร้างไปซือซานเห็นว่าหวังจือจิ้นนั้นเตรียมตัวไปสอบเลยบอกว่าจะร่วมเดินทางไปด้วยกันและหวังจือจิ้นก็เล่าว่าหลายปีก่อนเตาหยันนั้นได้มาสอบจองหวนแล้วก็ไม่ผ่านแล้วก็ได้หายตัวไปพวกเขาได้สัญญากันว่าปีนี้จะไปเจอกันที่ริมแม่น้ำแล้วจะไปสอบด้วยกันและธัญญาของเขาก็ได้ฝากลาตัวสุดท้ายนี้มามอบให้เต้าหยันด้วยกลางดึกอาจารย์ของเขาได้มาหาไปซือซานแล้วบอกว่าผู้เฒ่าให้เขามาดูแลซือซานพร้อมทั้งย้ำวิธีการเอาเม็ดพลังมาว่าต้องทำให้มนุษย์เชื่อใจซึ่งมีจุดสำคัญอยู่สองอย่างนั่นคือทำให้พวกเขาตกอยู่ในอันตรายสิ้นหวังและหวาดกลัวแล้วข้อสองก็คือให้ความหวังหรือขจัดความหวาดกลัวให้ไปซือซานจึงขอร้องให้อาจารย์เขาช่วยแปลงร่างเป็นลารุ่งเช้าหวังจือจิ้นตื่นมาแล้วพบลาก็ดีใจมากจากนั้นพวกเขาทั้งสองก็ออกเดินทางระหว่างการเดินทางมิตรภาพของทั้งคู่ก็เริ่มแน่นแฟ้นมากขึ้นพวกเขาเดินทางมาพบหมู่บ้านที่มีหมอกปกคลุมและพบกับโรงเรียนขูไห่ปีศาจคังคกได้ปลอมตัวเป็นครูของโรงเรียนแล้วเชิญพวกเขาให้เข้าไปพักด้านในพวกเขาจึงแจ้งว่าขอค้างแรมเพียงหนึ่งคืนตกกลางคืนมีนักเรียนคนหนึ่งเห็นคังคกพอมันกระโดดทีนึงก็จะทิ้งก้อนทองเอาไว้จึงตามคังคกนั้นผ่านห้องของหวังจือจิ้นไปพอหวังจือจิ้นเปิดประตูออกมาก็ไม่พบใครแล้วเจอแต่คังคกตัวนั้นแต่จือจิ้นนั้นไม่สนใจทองจึงเดินตามหาสือซานจนมาเจอครูของโรงเรียนครูได้ชี้ให้มองดูไปที่บ่อน้ำทันใดนั้นลิ้นของคังคกก็พุ่งมาลากตัวเขาลงไปในน้ำเมื่อหวังจือจิ้นรู้สึกตัวก็พบว่าห้องเรียนเมื่อกลางวันมีสภาพเป็นเหมือนที่ร้างและนักเรียนบางคนมีเมือกปกคลุมไปทั้งตัวปีศาจคังคกปรากฏตัวขึ้นด้านหลังเขาแล้วพ่นเมือกใส่หวังจือจิ้นกรีดร้องแล้ววิ่งหนีไปทว่าปีศาจคังคกก็ตวัดลิ้นไปที่ขาของจือจิ้นแล้วลากเขาเข้ามาไม่นานนักไปสือซานก็เข้ามาช่วยจือจิ้นคังคกได้เป่าลมใส่พวกเขาจนลอยไปติดกำแพงทันใดนั้นเหล่านักเรียนที่โดนปีศาจคังคกสะกดเอาไว้ก็ไล่ล่าพวกเขาพวกเขาหนีกลับมาเจอปีศาจคังคกอีกครั้งไปสือซานได้เอาตัวเองเข้าแลกปีศาจคังคกจึงเอาลิ้นตวัดเอาตัวสือซานเข้าไปในปากหวังจือจินเห็นดังนั้นก็กลัวมากจนวิ่งหนีไป เมื่อจากไปแล้วสือซานก็ออกมาจากปีศาจคังคก ซึ่งนี่ก็เป็นแผนการของพวกเขาเพื่อให้จือจิ้นเชื่อใจนั่นเอง แต่สองปีศาจกลับคาดไม่ถึงว่าหวังจือจิ้นที่หนีไปนั้น กลับไปคว้าคบเพลิงและดินปืนกลับมาเพื่อช่วยสือซาน สือซานรีบคลานกลับเข้าไปในปากของปีศาจคังคก ปีศาจคังคกจึงรีบใช้พลังดูด ดูดทุกอย่างเข้าไปในปาก รวมไปถึงคบเพลิงและดินปืนด้วยทำให้เกิดการระเบิดในปากของปีศาจคังคก จนสือซานนั้นกระเด็นออกมา อาการบาดเจ็บจากแรงระเบิดทำให้เขาคืนร่างเป็นจิ้งจอกต่อหน้าหวังจือจิ้น จากนั้นอาจารย์ของสือซานก็ปรากฏตัวขึ้นและทำให้จือจิ้นสลบไป รุ่งเช้าทั้งหมดก็ออกเดินทางต่อทางเรือ สือซาน ปีศาจคังคกที่ได้รับบาดเจ็บ และอาจารย์ของสือซานได้มานั่งหารือกัน พวกเขาไม่รู้ว่าเม็ดพลังในตัวจือจิ้นนั้นเป็นสีขาวหรือสีดำ อาจารย์จึงได้เสนอแผนให้หลอกหวังจือจิ้นไปยังเมืองเจี้ยนคัง เพราะที่นั่นมีคนที่สามารถตรวจสอบเม็ดพลังให้ได้ และตอนนี้จือจิ้นก็รู้แล้วว่าเขาเป็นอะไร ก็ให้แต่งเรื่องเพื่อจะให้จือจิ้นนั้นเชื่อใจเขา พอหวังจือจิ้นได้สติ ปีศาจคังคกก็โดดหนีน้ำไป และอาจารย์ของเขาก็ได้แปลงร่างกลับไปเป็นลา ไปสื่อสารในร่างปีศาจจิ้งจอกจึงบอกว่าเขามาเพื่อตอบแทน แต่หวังจือจิ้นก็จำไม่ได้ว่าเขาเคยช่วยจิ้งจอกไปตอนไหน ไปซือซานจึงเล่าว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อห้าร้อยปีก่อน ซึ่งเป็นชาติก่อนของหวังจือจิ้น จากนั้นหวังจือจิ้นก็ทำแผลให้กับไปซือซาน ระหว่างทางพวกเขาก็คุยกัน หวังจือจิ้นเล่าว่าเขาเป็นสามัญชน การที่จะเลื่อนฐานะได้จำต้องสอบเลื่อนขั้นไปเรื่อยๆ ไปซือซานก็บอกว่าเขาก็ต้องสอบเหมือนกัน หวังจือจิ้นจึงอาสาที่จะช่วยตอนที่ไปซือซานสอบ พร้อมทั้งเล่าเรื่องราวในวัยเด็กให้ฟังว่าพี่เต้าหยันนั้นเป็นแบบอย่างให้กับเขาเสมอมา เมื่อมาถึงเมืองเจี้ยนคัง ก็มีเด็กมาเรียกจือจิ้นว่ามีคนต้องการพบ เขาจึงคิดว่าเป็นพี่เต้าหยัน และได้ตามเด็กน้อยนั้นไปยังหอโบตัน เด็กๆได้พาหวังจือจิ้นเข้าไปพร้อมทั้งบอกว่าพี่เต้าหยันนั้นอยู่ชั้นสอง และได้พบกับอาจารย์ของสือซานที่ปลอมตัวมาเป็นแม่เหลา เด็กๆได้พาหวังจือจิ้นไปพบกับนางคณิกาคนหนึ่ง ผู้มีนามว่าอิงเหลียน ซึ่งนางก็คือผีสาวที่สามารถมองเห็นสีของเม็ดพลังได้นั่นเอง จือจิ้นหลงไหลนางราวกับต้องมนจนเกือบจะจูบนาง แต่เขาก็ห้ามตัวเองเอาไว้ได้ และก็ตบตัวเองจนมีเลือดออก พร้อมทั้งขอโทษนาง พอนางเห็นดังนั้น จึงหันกลับไปแล้วห้ามใจไม่ให้กินเลือดเขา เขาทำตัวไม่ถูก จนเดินไปชนของแตกและทำให้เลือดออกที่นิ้วอีก คราวนี้นางห้ามใจไม่ไหว จึงเดินมาแตะที่หลังเขา ทว่ายันที่หลังเขานั้นก็ทำให้นางกระเด็นออกไป และทุกครั้งที่เขาหันหลัง นางก็ถูกพลังของยันกระแทกออกไป จนนางนั้นนั่งร้องไห้บนเตียง หวังจือจินนั้นหลงรักผีสาวสุดสวย จนสัญญาว่าถ้าเขาสอบได้ เขาจะมาไถ่ตัวนาง และขอนางแต่งงาน และเมื่อเขาหลับไป อิงเหลียนจึงได้ออกไปหาไปสือซานและบอกว่า นางไม่อาจมองเห็นเม็ดพลังของเขาเพราะมีผนึกคุ้มครองอยู่อาจารย์ของสือซานได้มาหาอิงเหลียนและทรมานนางที่ทำภารกิจไม่สำเร็จปรากฏว่าวิญญาณของอินเหลียนนั้นถูกผนึกไว้ในดอกบัวและอาจารย์ก็สามารถควบคุมผีสาวได้ทุกอย่างต่อมาพวกเขาก็เดินทางมาถึงเมืองที่จะทำการสอบจอหงวนหวังจือจิ้นยังคงตามหาพี่เต้าหยันอยู่แต่ก็ไม่มีใครรู้จักเขาเลยส่วนสือซานก็ตัดสินใจที่จะเข้าร่วมสอบด้วยเพื่อจะได้อยู่ใกล้ชิดกับจือจิ้นและแล้ววันสอบก็มาถึงผู้เข้าสอบทุกคนมารับข้อสอบและรอเวลาสอบเมื่อฟ้าสางประตูมังกรก็เปิดออกผู้เข้าสอบต่างพากันเข้าไปนั่งประจำที่และเริ่มทำการสอบการสอบดำเนินไปจนตะวันตกดินก็ยังไม่เสร็จสักพักผู้เข้าสอบคนหนึ่งก็ตะโกนขึ้นมาว่ามีผีจึงโดนหามออกไปอิงเหลียนในร่างวิญญาณได้ผลักวิญญาณของไปสือซานออกแล้วเข้าสิงร่างเขานางบอกสือซานว่าคืนนี้จะมีวิญญาณร้ายมาเอาวิญญาณของผู้เข้าสอบไปจำนวนหนึ่งรวมทั้งหวังจือจิ้นด้วยเมื่อวิญญาณถูกชิงยานก็จะถูกทำลายซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะที่สุดที่จะชิงเอาเม็ดพลังมาและเมื่อทำงานสำเร็จไปสือซานต้องไปชิงเอาดอกบัวกลับมาให้นางแล้ววิญญาณของนางก็ออกจากร่างสือซานไปวิญญาณของหวังจือจิ้นที่ถูกดึงออกมานั้นได้พบกับพี่เต้าหยันที่นั่งสอบอยู่และไม่ทันสังเกตว่าไปสือซานถือมีดอยู่ที่ด้านหลังของตนทันใดนั้นนางของพี่เต้าหยันก็กลายเป็นวิญญาณร้ายและพุ่งเข้าใส่หวังจือจิ้นไปสือซานได้เข้ามาช่วยเขาไว้และรีบบอกให้กลับเข้าร่างแต่หวังจือจิ้นไม่ยอมเพราะว่าเขาได้พบกับพี่เต้าหยันแล้วไปสือซานจึงรีบบอกว่าเต้าหยันน่ะตายแล้วแล้ววิญญาณของเต้าหยันก็ได้เสกให้หน้ากระดาษมาขังพวกเขาเอาไว้และใช้น้ำหมึกเข้าโจมตีไปสือซานจึงใช้มีดวิเศษแทงไปที่หน้ากระดาษนั้นทางด้านหวังจือจิ้นก็โดนวิญญาณร้ายจู่โจมอิงอูเสียได้ส่งเสียงมาว่าเต้าหยันน่ะสอบไม่ผ่านและตายขณะที่สอบจึงกลายเป็นวิญญาณร้ายจากนั้นจือจิ้นก็โดนพี่เต้าหยันดูดวิญญาณไปใส่ไว้ในพู่กันในตอนที่ไปสือซานกำลังแย่อิงอูเสียก็ได้สละตนเองส่องแสงสว่างขึ้นมาทำให้วิญญาณร้ายทั้งหมดล่าถอยไปและเรียกสติของพี่เต้าหยันให้กลับคืนมาก่อนหายไปพี่เต้าหยันได้เตือนน้องของเขาว่าให้ระวังจิ้งจอกที่อยู่กับเขาเอาไว้มันต้องการเม็ดพลังของเขาหลังจากนั้นวิญญาณของจือจิ้นและสือซานก็กลับเข้ามาร่างจือจิ้นขอบคุณสือซานที่ช่วยชีวิตเขาไว้แต่ไปสือซานกลับบอกว่าอิงอูเสียต่างหากที่ช่วยพวกเราไว้พร้อมทั้งให้ดูว่าอิงอูเสียนั้นได้แตกไปแล้วหวังจือจิ้นจึงอยากตอบแทนสือซานบ้างและถามว่าเม็ดพลังคืออะไรเขาให้ไปสือซานได้นะแต่เขาขอให้สือซานช่วยเขาพาอิงเหลียนให้ไปจากที่นี่ไปสือซานจึงเล่าว่าอิงเหลียนนั้นเป็นเด็กกำพร้าที่ถูกจับมาขายให้หอโบตันนางฆ่าตัวตายแต่เพราะความแค้นวิญญาณของนางจึงสิงอยู่ในดอกบัวนางแปลงร่างเป็นสาวที่งามที่สุดในหอโบตันคอยกินหัวใจและเลือดของมนุษย์เพื่อรักษาโฉมของนางไว้มีแต่คนที่รักนางจริงๆเท่านั้นจึงจะช่วยนางได้ หวังจือจิ้นจึงกลับมาหาอิงเหลียนพร้อมทั้งนำของมั่นหมายมาสู่ขอนางที่หอโบตันอาจารย์ของสือซานที่แอบฟังอยู่จึงได้บอกสือซานว่าจะให้นางชิงเอาเม็ดพลังมาตอนที่แต่งงานอิงเหลียนได้เปิดเผยตนเองกับจือจินว่านางเป็นปีศาจต้นไม้ถ้าเขาอยู่กับนางอายุขัยจะสั้นลงนะแต่เขาก็ยังยืนยันที่จะแต่งด้วยโดยความซาบซึ้งในรักแท้ของจือจินอิงเหลียนจึงตะโกนให้อาจารย์ได้ยินว่านางไม่ทำแล้วพร้อมทั้งลากจือจินวิ่งหนีไปพวกเขาวิ่งหนีไปยังสะพานแต่ก็พบไปสือซานมาดักรออยู่ข้างหน้าอิงเหลียนจึงเปิดเผยว่าพวกเขาจะใช้การแต่งงานเพื่อชิงเม็ดพลังของหวังจือจินแล้วก็ใช้พลังปีศาจต้นไม้โจมตีไปสือซานแต่หวังจือจินกลับเข้ามาขวางไว้นางจึงเข้าสิงร่างของสือซานจือจินได้บอกให้อิงเหลียนนั้นปล่อยตัวสือซานไปซะแต่อิงเหลียนก็ไม่ยอมจือจินจึงบอกว่าเขายอมยกเม็ดพลังให้เพื่อนเขาได้นะแต่นางกลับบอกว่าถ้าเอาไปหวังจือจินก็จะตายนะแล้วก็บอกให้จือจิ้นหนีไปจากนั้นก็ใช้รากไม้รัดตัวสือซานเอาไว้แต่ทันใดนั้นปีศาจคังคกก็ใช้มีดแทงนางจากข้างด้านหลังนางจึงชี้ให้หวังจือจิ้นเห็นว่าไปสือซานและปีศาจคังคกนั้นเป็นพวกเดียวกันแล้วพาหวังจือจิ้นหนีไปแต่หนีไปได้ไม่ไกลอิงเหลียนก็สิ้นใจจากนั้นสือซานก็มาหาจือจิ้นจือจิ้นบอกว่าเขาแค่แกล้งทำเป็นไม่รู้เพราะเห็นว่าไปสือซานเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดแต่เขาก็ไม่อยากจะเชื่อว่านี่เป็นแผนการของไปสือซานไปสือซานได้ขโมยอิงเหลียนไปจากเขาแต่สือซานก็บอกว่าจริงๆก็ไม่ได้อยากทำแต่การเอาเม็ดพลังมานั้นเป็นบททดสอบของเขาจากนั้นทั้งคู่ก็เข้าต่อสู้กันหลังสู้กันไปสือซานก็จะใช้มีดแทงตัวเองเพื่อเป็นการชดใช้ให้กับจือจินแต่ก่อนที่จะทำได้สำเร็จนั้นประตูก็ปรากฏขึ้นและดูดสือซานกลับเข้าไปในนั้นไปสือซานได้ถูกดูดกลับมาที่โลกของจิ้งจอกผู้เฒ่าเกาหางได้แนะนำให้ไปสือซานรู้จักกับนักพรตจางเขาเป็นคนดูแลไปสือซานตอนที่อยู่บนโลกมนุษย์นักพรตเฉลยว่าเมล็ดพลังสีขาวนั้นจะได้มาด้วยการเสียสละตัวเองอย่างจริงใจเท่านั้นแล้วอาจารย์ก็ได้แสดงภาพตอนที่ไปสือซานยังเป็นจิ้งจอกอยู่และได้พยายามช่วยชีวิตเด็กคนหนึ่งที่กำลังจะตกหน้าผาเอาไว้น้ำตาที่หยดลงไปนั้นคือเม็ดพลังที่ไปสือซานมอบให้เด็กคนนั้นจนเขาฟื้นขึ้นมาคนที่มอบเม็ดพลังไว้ก็ต้องเอามันกลับมาชะตาของเหยื่อนั้นได้ถูกกำหนดไว้แล้วการหลบหนีไม่ใช่ปัญหายังไงก็ต้องเอาเม็ดพลังกลับมาเพราะนี่คือการทดสอบเมื่อไปสือซานเข้าใจแล้วจึงได้ตัดสินใจที่จะกลับมาโลกมนุษย์อีกครั้งหลังจากนั้นสือซานก็ได้พบกับจือจิ้นอีกสือซานขอโทษจือจิ้นที่หลอกลวงเขาทว่าจือจิ้นกลับไม่โกรธเขาอีกแล้วอีกทั้งยังตัดสินใจที่จะมอบเม็ดพลังให้กับสือซานพร้อมทั้งขอให้เขาเป็นเซียนจิ้งจอกที่ดีจากนั้นหวังจือจินก็ใช้มีดแทงตนเองจนเม็ดพลังนั้นลอยออกมาแล้วเขาก็ล้มลงเสียชีวิต ไปสือซานลากร่างของหวังจือจิ้นไปตามทางและเจอเขากับไปสือซานอีกคนหนึ่งเพราะแท้จริงแล้วคนที่ไปหลอกหวังจือจิ้นให้มอบเม็ดพลังนั้นก็คืออาจารย์นักพรตของเขาที่แปลงร่างมานั่นเองไปสือซานเข้าไปดูร่างของหวังจือจิ้นแต่อาจารย์ของเขากลับบอกว่า เขามีความสุขจนวินาทีสุดท้ายของชีวิต เพราะคิดว่าเม็ดพลังนั้นจะช่วยให้ไปซือซานเป็นเซียนได้ แต่เม็ดพลังนั้นกลับเป็นสีดำ พร้อมทั้งโยนมันทิ้งราวกับขยะ แท้จริงแล้วที่เขามาคอยช่วยไปซือซาน ก็เพราะว่าเขาต้องการคอยที่จะชิงเม็ดพลังสีขาวมาตั้งแต่แรกนั่นเอง สือซานจึงโกรธมาก แล้ววิ่งเข้าใส่อาจารย์เพื่อล้างแค้น แต่วรยุทธ์ของเขาก็ไม่อาจต่อกรกับอาจารย์ได้ อาจารย์ได้คืนร่างกลับเป็นปีศาจจิ้งจอกดำหกหาง สัตว์สือซานจนกระเด็นไปนอนกับพื้น อีกทั้งยังใช้หางแทงเข้าไปที่อกของสือซานจนได้รับบาดเจ็บสาหัส ในนาทีสุดท้ายของชีวิต สือซานนึกถึงมิตรภาพของเขากับจือจิ้น และเอามือไปสัมผัสกับเม็ดพลัง ทันใดนั้น เม็ดพลังสีดำกับเรื่องแสงสีขาว และเปลี่ยนร่างของสือซาน ให้กลายเป็นคุรามะ เซียนจิ้งจอกเก้าหาง และเขาจัดการอาจารย์ของเขาอย่างง่ายดาย แต่ก่อนที่จะสังหารอาจารย์นั้น เขาก็นึกถึงคำของจือจิ้นที่บอกว่าให้เขาเป็นเซียนจิ้งจอกที่ดี จึงได้ตัดสินใจไว้ชีวิตอาจารย์ของเขา แล้วหนังก็ตัดภาพมาที่หวังจือจิ้นที่ตื่นขึ้นมา ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น และงงว่าแผลที่หน้าอกนี้มาได้ยังไง เขากลับมาหาท่านย่าที่บ้าน ย่าจึงถามว่าสอบได้แล้วทำไมไม่ไปเป็นขุนนางล่ะ เขาจึงตอบว่าเขาไม่มีปณิธานอะไร และอยากดูแลท่านย่าแทนพี่เต้าหยัน ย่าสังเกตว่าสีหน้าของจือจิ้นนั้นดูเหมือนไม่มีความสุข จือจิ้นจึงบอกว่าเขาเหมือนลืมอะไรไปบางอย่าง แต่ก็จำไม่ได้ว่าลืมอะไร วันหนึ่งขณะที่จือจิ้นเดินป่า ก็ได้พบจิ้งจอกที่บาดเจ็บตัวหนึ่ง เขาตั้งชื่อให้มันว่าเสี่ยวไปและเก็บมันมาเลี้ยง ซึ่งแท้จริงแล้วจิ้งจอกตัวนั้นก็คือไปสือซานนั่นเอง หลังจากที่สู้กับอาจารย์เสร็จ ไปสือซานที่กลายเป็นเซียนจิ้งจอกเก้าหางแล้ว ได้ขอให้เทพคืนชีวิตให้กับหวังจือจิ้น โดยยอมแลกกับพลังทั้งหมดที่ตนเองมี ทำให้เขาต้องกลับกลายเป็นจิ้งจอกที่บาดเจ็บธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่ง และหวังจือจิ้นก็ลืมเรื่องราวทุกอย่าง ซึ่งถึงแม้ว่าเสี่ยวไปจะไม่ได้เป็นเซียน และจือจิ้นก็ไม่ได้ไปเป็นขุนนาง แต่การที่ทั้งคู่ได้ใช้ชีวิตร่วมกับเพื่อนที่รู้ใจ นั่นก็ทำให้พวกเขามีความสุขที่สุดแล้ว แล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ โดยหนังเรื่อง Soul Snatcher บัณฑิตหน้าใสกับนายจิ้งจอกในปี สองพันยี่สิบ ได้รับคะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปที่ ห้าจุดสี่ คะแนน และยังไม่มีคะแนนจากเว็บ Rotten Tomatoes นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ